ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่างเอี่ยวนะครับ ทำเมนูเนื้อนะครับนี่หมักเนื้อย่างเนื้อติดมันนะครับ นี่ก็ลวกจิ้มนะครับ นี่ใช้เตาถ่านนะครับทำกับข้าว นี่ครับรอน้ำเดือดครับเอาเครื่องใน ผ้าขี้ริ้วนะครับ นึกอยากทานเองนะครับวันนี้ไปซื้อกินไม่สะใจ ทำเองดีกว่าได้รสชาติดีครับ นี่ครับ ทำแจ่วขมใส่ดีนะครับ ได้ดีวัวสดมา ถุงหนึ่งครับซื้อมาจากสมุทรปราการ เอามาต้มแช่ตู้เย็นเก็บไว้นะครับ ดีขวดมันไม่อร่อย สู้ดีธรรมชาติไม่ได้นะครับ ออกจากบ้านไม่ได้ก็ หาอยู่หากินหาทำแบบนี้แหละครับนี่แหละครับชีวิตช่าง ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งหน้าบ้านด้วยนะครับ นี่ครับหมักไว้สักพักหนึ่ง ทั้งเนื้อทั้งเครื่องในนะครับ200ได้เยอะมาก ครับบรรยากาศหลังร้าน ร่มรื่นดี แต่ร้อนนะครับระนองอากาศ พอเที่ยงเที่ยงบ่ายๆร้อนมากๆเลยนะครับฝนไม่ตกเลยปีนี้ระนอง นี่นะครับ หวัดดี FC หน่อยบัง แอดบังนะครับ
ครับ
มาทานข้าวกับช่างนะครับวันนี้ ง่ายๆง่ายๆนะครับใช้ชีวิตแบบลูกทุ่ง หาอยู่หากินกันตามธรรมชาติ เบื่อแล้วครับอาหารทะเล เลยมา ซื้อเนื้อมาทาน บังเอาโหระพาหน่อย ครับ เด็ดออกก็ได้ มันจะได้หอมๆ อีกก็ได้ อีกสักต้น บังนะครับ บังอิสลาม บังไม่ทานหมูนะครับ ช่างก็เลยเอาเมนูเนื้อให้ทานนะครับ เอาไว้ด้วยนะ ตะแกรงนั่นแหละ เดี๋ยวเราทำแจ่วขมนะครับ อีกถ้วยหนึ่ง ช่างกินกับข้าวเหนียว บังกินกับข้าวเจ้า ถนัดใครถนัดมันนะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งหน้าบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ